อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญร่วมกับศูนย์ประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สองภาคตะวันตกจัดโครงการฝึกซ้อมแผนเหตุเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉินกรณีนักท่องเที่ยวพลัดตกน้ำจมน้ำ ที่ลานฝึกอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญอำเภอพบพระจังหวัดตาก นายสมชายแสนทวีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนำกำลังเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนายสุรพลร่มโพเย็นหัวหน้าหน่วยประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สอง ศูนย์ประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สองภาคตะวันตก นำเจ้าหน้าที่คณะวิทยากร อบรมให้ความรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมจัดโครงการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน กรณีนักท่องเที่ยวพลัดตกน้ำจมน้ำในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ เพื่อจัดเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยอุทยานแห่งชาติ ได้มีความรู้มีทักษะมีไหวพริบด้านงานกู้ชีพกู้ภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วถูกต้องถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ นายสมชายแสนทวีสุขกล่าวว่าโครงการฝึกซ้อมแผนดังกล่าวได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปีโดยได้รับเกียรติจากนายวันจักรจันทร์สว่างที่ปรึกษาหน่วยประสานงานกู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สอง มาเป็นวิทยากรจัดการฝึกอบรมทั้งด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เกี่ยวกับการปฐมปฐมพยาบาลเบื้องต้นเช่นการดูแลทางเดินหายใจการห้ามเลือดพิษจากสัตว์การดามกระดูกการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานรวมถึงการลำเลียงขนย้ายผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินอย่างถูกวิธีพร้อมจัดให้มีการฝึกโรยตัวจากบนที่สูงกรณีเหตุน้ำป่าไหลหลากจมน้ำ โดยการจัดอบรมโครงการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอุทยานและเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญเข้าร่วมอบรมกันอย่างพร้อมเพรียง
เออนั่นแหละค่อยๆอ่าค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย